สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับเอาเดี๋ยวเราพักเที่ยงกินข้าวกันนะครับผมสวัสดีตอนเที่ยงนะฮะ ขับรถไถไปกินข้าวกันเลยนะครับ ในสภาพหน้างานนะครับ ตอนเที่ยงนะฮะ ถ่ายให้ดูกันนะฮะ <coughs> กินข้าวกินข้าว เอ้ย ไปก่อนเลยเรา แซะแซะแซะเข้าไปแซะเข้าไป โอ้ติดเงิน สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับในช่อง YouTube ทุกท่านเลยนะครับ จะพาไปดูนะฮะหลายๆคนอยากดูพี่บอยถ่ายให้ดูตอนกินข้าวหน่อย เดี๋ยวจัดให้นะฮะ ถ่ายให้ดูตอนกินข้าวนะครับ อยากโดดน้ำเล่นอย่างเลย ขับรถไถไปเลยนะครับผม M108 เอา เกือบไม่รอดนะ เฮ้ย กินข้าวกันนะครับผม กินข้าวกันท่านผู้ชม ข้าวอะไรนี่ อร่อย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  โอ้หอมเลยแค่นี้พอละ แค่นี้ก็พอแล้ว
อันนี้พอกินแล้วอะไรเยอะ
ก็ไปทำไมให้เสื้อไปเก็บมา
เก็บมาแล้ว ตกตอนไหน
ให้เลี้ยว
ยกหน้าโคตรง่ายเลยของจริง
<laughs> ยกเลี้ยง
อันนั้นข้าวสุบินนั่นน่ะ
เออเขาใครกินได้เหรอ
ใครกินได้สุบินกินได้อย่างเงี้ย
ไม่สน เช้ากำลังหลับเอ๊ะกำลังหลับไอ้มันเบิร์นรถบ้านบ้านบ้าน
ตบไป
เจ้าเป็ด
อันนี้ตักผสมมาหน่อย
มองควยก็ตบซ้ำ
ทำไม
ผสมหน่อยข้าวร้อน
ร้อนอยู่นี่
<laughs> ผสมมาหน่อย คนหน่อยคนหน่อยอ่ะ
โอ้ยซื้อพี่เวลาผิวอีกแล้วพี่เก่งส่งไปหน่อย
เอาพอ
ไม่ได้เลย
เอาเรื่องอะไรไม่ได้เลย
ตกใจแล้วจะไปอุดหนุนอย่างเดียวเลย
แม่ค้าไหนเนี่ยป๋า แม่ค้าคนไหน เมื่อเช้าเนี่ยผมไปซื้อข้าวมีสองคนเนี่ย
เดี๋ยวตักอีก
โอ้โหตามไปตามเลย
มีสองคนนะ
ช้อนไม่พอเนี่ย
มีอายุเยอะกับอายุไม่เยอะเท่าไหร่
ใช้มือ
อ๋อช้อน กินข้าวยัง
กินตั้งแต่เมื่อวานกินแล้ว
กินอะไรมา
แกงอะไร
กินข้าวกันครับผม
ต้องใช้ช้อนกลางลบ ช้อนนี้
รู้แล้ว
อ๋อว่ามาขามันเหรอ
เอ้ยนี่ใช่เสียงพี่มีนเหรอ
ฝากหมูมากินด้วย
ฮะ
เป็นน้ำส้ม เออ
เฮ้ยใช่เสียงพี่มีนเหรอ
เป็นน้ำส้ม
มันไม่ใช่เสียงพี่มีน แต่งตัวมาแล้วมี
ข้าว ใช่มั้ง
เป็นไง
ไก่ เฮ้ยโอ้โหเราก็ขยันล้างแล้วมากินข้าว โอ้โหมันใช่เรื่องไหมเนี่ย กินข้าวกินปลาก่อน
เครื่องไม่ติด มันร้อนมัน